ถึงอยากก็ได้กินนะ
เพิ่มห้ายังเห็นได้สิบสองคือเก่า
เบาไหม
อ้าว
ยังคอนเข้าในเฮือน
บ่แม่นลาบนกแล้วอันปังหอมหลายโพดผิดสูตรแล้วมื้อนี้
หนึ่งปีไหมเนาะ
จังหวะ
กำลังดังไฟเนาะ
เอ้ย ยี่ห้าหันนี่
ไปไปอินนั่น
เอ็ดลาบเอ็ดลาบนกกินเนาะนี่
ไปอินนั่นบ้านนั่นพ้นแคนนะ
ได้
หาว่าสาวโก้
เอากินนกกันยังวะ ห้องแอร์ยัง
ใส่ นี่เนาะนกเฮาใส่เป็นแป้นนะนะ
เอา โลกใช่ไหมมีตัวหนึ่งตัวหนึ่งบ่ได้โลกนะ
เนาะ เสียลาบนกเลยเนาะมื้อนี้
หลับนกกันยังวะ ตัวห้าแล้วยิงยีดมจิน สามบาท ถึก
นกพวกนกอะไร
นกตีตี
ต้องเผาก่อนเนาะ
บินเล่นยังเมื่อกี้เนี่ย แค่เราติดเดียวนี่
สัญญาณบ่ดี
เออของโตของมันเป็นนะบางเทื่อ
ทับซิมซะซื้อหน่วยใหม่
อันคือโทรศัพท์ซัมซุงของโตนะตุ้ย
เออ
อันหันจะบ่เด้งแต่ได้ขนาดอินอยู่นอกเฟซมึงแซดมันเจอยังบ่เด้ง เจ้าโทรมายังบ่เด้งฮะ
เออเหล็กขีบนี่จู
โถ่เอ้ย
เด้ไม่ปิงตั้งหลังเลย
หกตัวเนาะนก
โอนนะโอนนะ ไม่ปิง กอดเลย มีงอกมีเงินเลยยอม เออลืมเอาเงินมาเหอะอะไรแบบนั้น เออแม่นแต่น้ำขนส่ง
มันเคยลงในดีเด้
มื้อหน้านี่ก็แล้วแล้วเป็นนั่นเลยคือกาไปหาอาจารย์โน่นนี่เนาะ ห้องกูสามคนห้องอื่นหลายคน
อยากเลยผ่าน
ผ่านก็ออกโอ้นะ
ซ่องกล
เอ้ยอย่าคือออกปานท่านเลย
ชูเนาะ ยังเฮียน
มาใส่บัตรหนึ่งจูดโรงเรียนแล้วก็ตายแล้วนะ อยากหายนะ
เอาก็สองคนเลยดิ ผู้หนึ่งอยู่นี่แล้วก็ผู้หนึ่งอยู่นี่เช่นอะไรซะ
ตอนนี้ขั้นตอนเผาเนาะบ่แม่นเผาหยังเนาะ
สามกับเขาเอ้ยหมู่สองคนเอ้ยเห็นว่ามันเลย
ว่านั่นเลยเหรอ
ปาดทองเอาอันนั้นออกแล้ว ได้เขียงก็เอาเขียงมาไหมเออ
เมาดีกว่าเนาะ
ปวดเข่า
อยู่ลางก็กินยอมละคนนี่
ทีมเรือป่านนี้ฮะ
เออทีมด้วยนะ ใส่มัน
อ่าแล้วคนมีเงินจิ
ใส่มันก็ออกนะอืม
เอาทิมเลยนะ เติมมันเอาได้ ถึงได้หลายเติมนิดนึง
ทิมละ
โอ้ทีมละเติมนะบ่เอาก็ได้เติมน้อยโพด
พอแปดโมงเลย
แปดโมงแล้วก็ เจอตัวกับบุอ้วนขี่รถอ้วนก็เจอตรงไกลอะ สถีรถ สาวเอแต่แป้ยองขนาด
ครัวนกเอ็ดลาบเนาะนี่
นั่นนะ
อืม
บ้า
ไข่ กูไม่แฟนหรืออยากคะแนนกูมีเงินเอเติมบัตรตลอดพ่อกู รู้สึกเหงาสึกเหงา
มือละบัดกูอ่ะอ๋อมือขนาด
มาเนาะฝากลาบนกก่อนนะ
คนติดตาม YouTube มึงตัวเลอะละ
สิบสอง มันเพิ่มห้ามันคือบ่ขึ้นจากเถื่อสู่
ไปถึงอยากก็ได้สิไปยัง
เพิ่มห้ายังเห็นได้สิบสองคือเก่า
วางไหม
อ้าวอ้าว
ยังคอนเข้าในเฮือน วางไหม เอาปากมันตัดที่แม่ปากมัน ฝากเลย
เท่าเลยนะตัวเลอะ
จดจดพี่น้อง อันนี้หนึ่งเลยฮันนี่ จริงๆว่าตัดต่อเดี๋ยวแม่ เด้อจะรู้ว่าเล่น
เอาเลยนะเรียวๆอ่ะ
สู้พาห่างกันที่เดียวเนาะสู้ พอเอา พอได้โทรเลอร์ซับมา มาเนาะพี่น้องลาบนกลาบนกนะ
ฟังเลย
อันนี้นะ <laughs> บอยกันเลย บอยคนมีภาษากันเลย
ผู้สาวนี่มันบ่ได้ให้เขาเบิ่งได้ บ่คืออีอื่นได้บ่อีอื่นยังคือว่าโทรมือเดียวยังเฮอเบิ่งอันนี้สิ
เออ
ได้สามทิศแล้วว่าบ่ได้
เออบ่ฮั่นบ่แม่นคนนี้ว่ะเฮ้ย
ดอกแล้วไอ้เกี่ยว
บ่แต่ละอียังเฮอเบิ่งว่าแท้ได้
อันนี้สุด
อีนี้บ่ได้เฮอเบิ่งได้
เนี่ย
เสื่องตลอดเลยเนาะ
นะสู้ เนาะเนาะพี่น้องจวดๆเนาะ
รอบดึกรอบดึก
มันเพิ่มห้ามันคือบ่ขึ้นจากเทื่อสู
ไปถึงดากก็ได้นี่นะ
เพิ่มห้ายังเห็นได้สิบสองคือเก่า
วางไว้
อ้าว
ยังคอนเข้าในเฮือน วางไว้ เอาปากมันปากที่แม่ปากอัน ปากเลย
เท่าเลยนะแต่เดี๋ยว
จดจดพี่น้อง อันนี้หนึ่งเลยฮันนี่ จริงๆว่าตัดต่อเลยเดี๋ยวแม่ เด้อจะรู้เลย
เอาเลยนะเลี้ยวๆอ่ะ
สู้พาห่างกันที่เดียวนั่นเนาะสู้ พอเอา พอได้ทนเลยซับมา มาเนาะพี่น้องลาบนกลาบนกนะ
ฟังเลย
อันนี้นะ <laughs> บอยกันเลย บอยคนมีภาษาก็ได้
ผู้สาวนี่มันบ่ได้ให้เฮาเบิ่งได้ บ่คืออีอื่นได้บ่อีอื่นยังคือว่าโทรมือเดียวยังเฮาเบิ่งอันนี้สิ
เออ
ได้สามทิศแล้ววะบ่ได้
เออเมื่อหันบ่แม่นคนนี้ว่ะเฮ้ย
ดอกแล้วไอ้เกี่ยว
บ่แต่ละอียังเฮาเบิ่งว่าแท้ได้
อันนี้สุด
อีนี้บ่ได้เฮาเบิ่งได้
เนี่ย
เสื่องตลอดเลยเด้อ
นะสู้ เนาะเนาะพี่น้องจวดๆเนาะ
รอบดึกรอบดึก
คน
จองเด้อจองเด้อ
คน
ปืนแห้งแล้วย่านจะฟินว่าอยู่ว่าตุ้ยอันนั้นน่ะ
เออมันค่อยลงเอาน้ำ
ดินดินมืดก็เหมือนนี่
ฟินแห้งปืนแห้งสิปืนแห้งก็เปิดก่อยก็คือของต่างที่โอ้หรือว่า
เออแต่เราบ่ได้พาวไซไปใส่เด้
ถ้าว่าจ่ายแป้งขึ้นอันนี้คืออยู่บ้านโต๊ะสิโอ้ตายทุกใส่แต่น้ำอันนี้
โอเกลือไม่นวลซะด้วยแม่
ซื้อแล้วนะ ปรุงเลยปรุงเลย ออกเอาบ่ค่อยได้กินนะนะส่วงอุ่นไปม้วนมันไปเลย
มาเนาะไก่สุกแล้วนี่
เมียมันยังอยู่ในมันอยู่ปะ
เออ
ฮะ
เออ
ว่า
เนาะผักเฮา
เมื่อหันใส่ก็ได้เงินได้ก็จืนโทรลงเพจคำลงไปแต่ตอนเช้าเดียวนึงได้คนละล้านปลายละ
เอ้ยดีกว่า
อยู่น้ำพร้าว มือเบิ่งนะมือที่กูไป บ่ได้อยากเป็นเสือบ่ได้อยากล่าเหยื่อ
มันก็เป็นอยู่เลย นี่จะหอมเลย
ผัก ผักหอมหลายพู้นนะมีแต่หอมหลายเว้ย
โอ้โห บินหัวตอนเลย
บ่แค่มีหอมปลอมนั่นค่ายนะสู โอ้สูเย็นคิวเองไหม
อย่าไปเผานั่นแม่ยิงสิผ่านนะแม่
ถามเลยว่า
โอ้แล้วกูเป็นกินนึงมันคือเก่าหมูกรอบ
แม่น
หมูกรอบ
เกี่ยวกับมันกรอบหน้าจีมเผ็ดนะ
<laughs>
โอ้
ตามมันบ่ได้ไหม
ทอดเอาอย่ากบเอาไว้จ้ะเอาน้ำมันมาเหรอ
มันมีกรอบเถอะ
โอ้ลาบนกเฮาเป็นลาบพักซะบ่ดิ
<laughs> มันแต่ทอดมันแต่ทอดแต่น้ำมันก็กรอบครับ
เชื่อ
อือหือนี่ก็หอม
หอมแท้ๆเลยอันนี้
หอมเก่งเธอ
แก้มเจ้าก็แบบนี้แหละ <laughs> มีแต่หอม มีแต่ลมบ่ได้ครบ
เบิ่งเนาะ ตอนนกบ่ บ่เห็นเนาะเขียวอุ้มลุ่มแบบธรรมชาตินะ
ใช่ไหม ได้แล้วเพชรเลยชู
เสร็จแล้ว
อืม เห็นไหม
หอมนี่สิบ่คัก
ความลับแล้ว
ยังยังหืน
หอมเบอร์เยอะ หอมเหือดหอมเบอร์เยอะ
หอมตัวใบน้อยๆหอมเลยเนาะ
เนาะ พอดีเนาะ รู้สึกนัวๆนะ ได้นะสู้เพชรนะ
แล้วก็
ทำตามสื่ออ่ะหรือกลับเหรอ
ครับเอา
เว้ย
นั่นแหละ
จักสิ
หาข้าวฟืน
กินแต่ผักนี่ก็พอแล้วสิเว้ยโอ้ <laughs> มันอยากให้เสิร์ฟหมด อืม
กินมั้ยผักอันนี้
มีผักยังไง ผักเลย
ทอดข้อง
รสสียอมหอยอันนี้ เอาไว้แล้วก็
เราบ่มักข้าวทองอ่ะ
กินเซอร์แล้วกูได้กินกูยังหากเลยกู
กินเอา ชิมผักอันนี้ก่อนให้มันลงก่อน
ได้แล้ว
น้องพี่น้องกินน้ำเดียวฮะกินข้าวกินข้าว
หลักของหอม
เออ บ่แม่นลาบนกแล้วอันปังหอมหลายโพดผิดสูตรแล้วมื้อนี้
หมูปีไหมเนาะ โอ้
โอ้ผักหอม สูตรเพื่อเด้อผักหอมหลาย
โอ้ ดึงมา
อือเอ้ย
อืมดึงมา
นัว คือว่าเค็ม
ง้อเอ็มเจ็บ เป็นทหารก็ได้กินอันนี้เนี่ยบุญหัวละ
ให้กินดีจะบอก
อืมดีด้วยว่าใครนิดเดียว
เป็นทหารเด้อลูกอยู่ห้องลาห้องการ <laughs> บั้นปลายมันจะไปอยู่อืมห้องลาห้องการแต่ตุ้ยเนาะ
ขายแต่ว่าการก็
นั่นนะนี่มันก็ต้องอยู่
ป่าอยู่หูคุณ
อยู่หลายปีขึ้นไปมั้ง อ๋อฮ้อนหู
เผ็ดแท้บางเผ็ดเนี่ย
เผ็ดแห้งเนี่ยเนาะ
มาเด้อพี่น้องกินนำกันเด้อ เผ็ดก็เผ็ด
นี่คือทหารกับตำ